ข่าวดีครับพี่น้อง พบแล้วค้นพบแล้วครับ โดสล็อคตัวนี้ครับนวัตกรรมดรสยามรัฐปานภูมิ ครับ สุดยอดมากๆที่จะมาใช้กับนาข้าวนะครับในเรื่องของการเคลือบเม็ดข้าวดีดล็อกเม็ดข้าวดีดไม่ให้งอกและที่สำคัญยังย่อยฟางได้ภายในเวลาอันสั้นนะครับแปลงนี้ย่อยเพียงแค่สามวันเปื่อยแล้วนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายนะครับง่ายๆเลยครับขึ้นน้ำนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วขึ้นน้ำประมาณสิบเซนนะครับสิบเซนไม่เกินสิบห้าเซนและทิ้งไว้แล้วก็เอารถมาย่ำต่อแบบนี้นะครับ เอารถมาย่ำต่อย่ำให้ล้มนะครับตีเลยครับตีเลยนะตีเลยครับแล้วก็หมักทิ้งไว้อีกเจ็ดวัน นะครับพอหมักทิ้งทิ้งไว้เจ็ดวันแล้วก็เริ่มทำนาได้เพียงสิบวันทำนาได้เลยครับพี่น้องครับตอนนี้ตอบโจทย์เกษตรกรมากเรื่องปัญหาแก้ข้าวดีดไม่ได้ปัญหานาใครที่ยังมีปัญหาเรื่องข้าวดีดตัวนี้เคลือบเม็ดข้าวดีดล็อกเม็ดข้าวดีดด้วยสารที่คิดค้นจากท่านดรสยามรัฐปานภูมินะครับ ทำให้ข้าวดีดนั้นไม่งอกพิสูจน์กันมาหลายแปลงแล้วครับแปลงนี้ใช้ในการย่อยฟางแล้วก็จะเคลือบข้าวดีดแปลงนี้ข้าวดีดมากเพราะฉะนั้นพี่น้องครับข่าวดีครับ ตัวนี้สำคัญมากชั่วโมงนี้เวลานี้และที่สำคัญ ใช้งานได้เร็วทำงานเร็วเพียงสิบวันทำนาได้ข้อที่สองสำคัญมากครับราคาจับต้องได้ครับพี่น้องครับราคาเท่าไหร่ไหมครับ อ้าวครับง่ายๆพี่น้องครับ ไร่ละสามสี่สิบบาท ไร่ละสามสี่สิบ